บทที่ 17, บทสวดพัเทกะรัตคาถาอติตังนานวาคัมยะนปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัำปะฮีนันตังอปปตันจะกอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจยโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังุปังตังวิทามะนุพโร,รุไฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึเดืองให้ปรุโปรงเถิดอชเชวากิจมาตะปังโกชัญญา มารานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนนฮิโนสังฆะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัทเทกะรตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแล บทที่18บทสวดพินทะปัจจะเวขณะปาถะแปลชาราธรมุมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรมุมหิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณนะธรมุมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่งพนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสะกมหิกรมมะทายาโทรกรรมโยนิกรรมพันทุกรรมปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยย่างกรรมมังกริสามิกัลยานังวาปาปากังวาตัสสะทายาธาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่า เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุยโยชนาคถาบทสมทเทวดาทุกขปัตตา จนิทุกขาพยา,พยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตงังปุญญาสัมปทงังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาานังทาทันตุสัทธายาสิลังรักขันตุสัปทาภาวนาธิระตาโหนตุขชันตุเทะวะตาคตา สเพพุทธ,ธาพระปัตตาปเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจากเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซบทที่บทสวดเทวตาปฏิทานาคถาพันธรรมยังปฏิทานาคทายโยพนามเซ ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูกเปคะเรโพธิคเรตหินตะหินตาธรรมะทานเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารามันทะเลเทราจามชานวากาจาพิคโวาสารามิกาทานปติอุปาสากาคามาจาเทศานิคามาจาอิสาราสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาภูชายเยปิจจอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฐโวปปาติกาเนิยญา,านิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขสะการณตุสังขยังทาตุจิรังสตังมมธรรมโมธรรมธราจปุคลาสังโคโหตุสมโควาอัถายะจากหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะ ธรมเมอริยปะเวทิเตบทที่21บดทสว่วนสภปฏิทานาคถาแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่าันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามเซปุญญาสิทธานิกตักษาญานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะพาคิโนโนหนตุสัตตานันตาปะมานกาแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจัป,ปยาทิฏฐาวาอันเยมาชาตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทันติโลกัส,สมิงเตภุมมาสตุโยนิกาและมีเวนการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัเม์สี่ตัญเจกะจัตุโวการาสังสารันตาภาวาพรเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้สนุญของข้าพเจ้าแล้วอนโมทันตุเตสยังขอสัตว์หล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมังนประชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สนุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินนานาบุญญานังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วสัเพสัตาสาทาหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมิเวรอเวราสุขชีวินอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมปะทันจ่ัปปนตุและจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสา เิชาตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแล้ววัตถุมงคลพระกริง่งภัยรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ